จังหวัดบึงกาฬจัดอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 เป็นพื้นที่สีแดง มีรายงานค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน ในทุกๆ ปีประชาชนต้องเผชิญกับปัญหา และได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงฤดูหนาวที่มีอากาศเย็น พื้นที่แห้งแล้ง โดยเฉพาะฤดูการเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกันกับฝุ่น PM 2.5 นะคะ ว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพเรายังไงนะคะ
แล้วฝุ่น PM 2.5 คืออะไรคะน้องอีฟ
ค่ะ ฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็คือฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ไม่เกิน 2.5 ไมครอนนะคะ เทียบว่ามีขนาดประมาณ 1 ใน 25 ของเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นผมเราเลยนะคะ แล้วก็เล็กจนขนจมูกของมนุษย์ที่ทำหน้าที่กรองฝุ่นนะคะ ไม่สามารถกรองได้นะคะ จึงแพร่กระจายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ แล้วก็ระบบกระแสเลือด แล้วก็เข้าสู่อวัยวะอื่น ๆ ในร่างกายของเราได้ค่ะ ค่ะ ฝุ่น PM 2.5 นะคะ ส่งผลกระทบต่อระบบสุขภาพเราอย่างไรบ้าง ร่างกายของเรานะคะ ผู้ที่แข็งแรงนะคะ เมื่อได้รับฝุ่น PM 2.5 นะคะ อาจไม่ส่งผลกระทบให้เห็นในช่วงแรก ๆ ค่ะ แต่หากได้รับติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือสะสมในร่างกาย สุดท้ายก็ก่อให้เกิดอาการผิดปกติภายในร่างกายได้ค่ะ ผลกระทบระยะยาวนะคะส่งผลกระทบต่อโรคหลอดเลือดสมองนะคะ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคมะเร็งปอด โรคหัวใจขาดเลือด และโรคติดเชื้อเฉียบพลัน ส่วนผลกระทบระยะสั้น อาการแสดงเริ่มต้นที่สังเกตได้คือ แสบตา น้ำตาไหล คัดจมูก มีน้ำมูก ระคายเคืองผิวค่ะ อาการรุนแรง เช่น เหนื่อยหอบ เหนื่อยง่ายขณะทำกิจกรรม หายใจเร็ว แน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม หากมีอาการรุนแรงหรืออาการตามที่กล่าวข้างต้นนะคะ สามารถไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านได้ค่ะ ประชาชนกลุ่มที่มีความเสี่ยงจากฝุ่น PM 2.5 ได้แก่ ผู้สูงอายุ หญิงตั้งครรภ์ เด็กเล็ก ผู้ที่มีโรคระบบทางเดินหายใจ และกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ อาชีพที่มีความเสี่ยงได้แก่ อาชีพหรือบุคคลที่ทำงานกลางแจ้ง 3-4 ชั่วโมงขึ้นไป เช่น ตำรวจจราจร พนักงานทำความสะอาดบนถนน คนขับรถรับจ้าง แม่ค้าหาบเร่แผงลอยริมทาง เป็นต้นค่ะ แล้วเรามีวิธีการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ยังไงบ้างคะ
วิธีป้องกันฝุ่น PM 2.5 นะคะ ลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมนอกบ้าน หรือหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝุ่นควัน หากจำเป็นต้องออกนอกบ้าน หรือไปอยู่ในพื้นที่ที่มีฝุ่น หรือจำเป็นต้องไปทำกิจกรรมนอกบ้านเป็นเวลานาน ให้เตรียมอุปกรณ์ป้องกันโดยสวมหน้ากาก N95 เฉพาะที่จำเป็น หรือหากต้องออกนอกบ้านเพียงระยะเวลาสั้น สามารถสวมใส่หน้ากากอนามัยได้ เพื่อลดการสัมผัสได้เช่นกัน ควรปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด ทำความสะอาดบ้านเป็นประจำทุกวัน เอ๊ะ มีอะไรอีกบ้างนะน้องอีฟ
อ๋อ งดการเผาขยะค่ะ ทุ่งหญ้า ฟางข้าว หรือพืชผลทางการเกษตรนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้เตาฟืนค่ะ ในการประกอบอาหารค่ะ หากจำเป็นต้องให้อยู่เหนือลม หรือสวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมปลูกต้นไม้ รักษาพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานสุขศึกษา กลุ่มงานอาชีวเวชกรรม และงานโสตทัศนศึกษา โรงพยาบาลบึงกาฬ ขอบคุณค่ะ